ครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดู วิธีการปลดล็อกเครื่อง OPPO เอ แปดสิบสาม กันนะครับ แบบไม่ต้องแกะเครื่องทำ ที พี นะครับ อันนี้เป็นจอทีมวิวนะครับ เป็นคอมอีกเครื่องหนึ่งที่อยู่คนละที่กับผมนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบการปลดล็อกออนไลน์ เครื่องที่ติดล็อกไม่ได้อยู่กับผมนะครับ อยู่กันคนละที่นะครับ นี่นะครับ เอ แปดสิบสาม ติดล็อกรหัส ผมก็จะเข้าไปที่คอม ในแนวทางการปลดนี้ก็ถ้าใครมีโปรแกรมก็ทำตามได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ดูเป็นแนวทางเป็น guideline ก็ได้นะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ ผู้ที่จะมาทำในการปลดล็อกออนไลน์แบบนี้ไม่ต้องมีความรู้หรือว่าพื้นฐานด้านคอมมาก่อนนะครับ ขอแค่คุณมีคอมนะครับ แล้ว คือแค่มีคอมกับเน็ตนะครับ แล้วก็มีมือถือที่ติดล็อกแค่นั้นเองนะครับ คอมผมเป็นคน กดให้ทุกอย่างนะครับ รอเสียบสายอย่างเดียว กล้องไม่ค่อยโฟกัส โอเค เพราะว่าอะไรผมถึงต้องอธิบายแบบนี้ทุกคลิปนะครับ เพราะว่าบางท่านเขาก็มารับชมคลิปใหม่นะครับ อาจจะไม่รู้นะครับว่า มันปลดยังไงออนไลน์ทำไมมันปลดได้นะครับ ก็คือมันปลดได้นะครับ ผมเป็นคนคลิกให้กดให้นะครับ โปรแกรมเป็นคนเปิดโปรแกรมให้ ฝั่งนู้นก็มีหน้าที่แค่รอเสียบสายตอนผมบอกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเอาเสียบสายก่อน อันนี้นะครับ ผมก็จะพิมพ์บอกไปปิดเครื่องลง ปิดเครื่องลงครับ ประมาณนี้ แล้วกดเดี๋ยวถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นอื่นก็มันจะต้องปลด แต่ละรุ่นมันจะปลดไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ แปดสาม ใน Android ไม่สูงมาก จะสั่ง drop เข้า Meta เลยนะครับ ปรับตัวนี้ Meta Mode แล้วก็ตัว Reboot นี้ใช้เป็นคำสั่ง Meta Auto นะครับ แล้วก็กดรูปดาวสีส้มตรงนี้ ถ้าเป็นโปรแกรมอื่นนะเท่าที่ผมลองมานะบางโปรแกรมมันก็ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น Hydra นะมันสั่ง drop ไป Meta ก่อน แล้วค่อยสั่ง Factory ทีหลัง โอเค ทีนี้อ่ะผมก็จะบอก แล้วกด บวกลบ แช่แล้วเสียบ ประมาณนี้นะครับ บอกเขาเสียบสาย มันจะปลดในจอเขียวจอแดงนั่นแหละนะครับ ที่เราคุ้นกัน ปล่อยมือ อันนี้คือตัวโปรแกรมมันก็จะสั่ง reboot phone switch to meta mode ดันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะ detect มันพอร์ตมันก็จะหายไปชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวมันก็จะสลับสลับมา MediaTek Preloader Vcom นะครับ เป็นพอร์ตของ Meta ทำไม่ยากนะครับ บางท่านนะครับ เขาอาจจะแบบ ไม่ได้แบบ ทำร้านนี้บ่อยๆก็มาปลดได้นะครับ ผมจับพาจับมือทำทุกขั้นตอนนะครับ คือ คุณแค่โหลดโปรแกรมแบบนี้มานะครับ โปรแกรมรีโมทที่ผมจะเข้าไปคุมคอมได้แค่นั้นเองนะครับ ถ้าผมคุมคอมได้คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แค่รอเสียบสายอย่างเดียว โอเค ทีนี้ มันอยู่ Meta แล้ว อย่างนี้คือ Meta Mode นะครับ พอตัวเครื่องอยู่ Meta Mode อย่างนี้ ผมก็จะปรับไปที่ Factory Reset Format Data นะครับ คำสั่งใช้เป็น Reset อี เอ็ม ซี ติ๊ก Auto Reboot แล้วกด Execute แล้วกดโอเค อันนี้คือได้แล้วนะครับ ปลดได้แล้ว อันนี้เป็น เอ แปดสาม นะครับ เวอร์ชัน เอ สามสิบห้า ตัวนี้ดูตรงนี้นะครับ เวอร์ชัน สิบเอช หนึ่งเจ็ดสองเก้า อี เอ็กซ์ สิบเอ็ด เอ สามสิบห้า ผมก็สั่ง reboot ไปเลยมือถือ อยู่หน้าไหน มือถืออยู่หน้า อยู่หน้าไหนครับ อันนี้ปลดให้ดูสดๆเลยนะครับ
เออน้อง น้องกิติศักดิ์หรือเปล่าครับ เออ
พอร์ตมัน drop ออกยังโอเค พอร์ต drop ออกแล้ว
โทรไป
พอร์ตนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
นะ
แต่คนไหนดูแบบหน้าพอร์ตดูเลยอาจจะงง อันนี้ไม่เกี่ยวครับ
ที่เอามา
อันนี้คือเขาทำค้างไว้อยู่แล้ว
ครับ
คนละส่วนกันนะครับ ตัวนี้เป็น MediaTek
ที่ยี่สิบธันวาคม สองศูนย์สองสองนะ ครับ ใช่ใช่เช็คในระบบแล้วนะระบบมันแจ้งนะ
นี่ครับ มันก็จะอยู่ที่โลโก้นี้พักหนึ่งนะครับ สองถึงสาม นาที พอผัดผ่านโลโก้นี้ไปได้มันก็จะเข้าสู่หน้าเลือกภาษานะครับ เราก็จะพิมพ์คำนี้ดักไว้รอเลยนะครับ เหมือนมันจะ wipe Data อ๋อ ผมลืมบอกนะ ในเวอร์ชัน เอ แปดสาม เดิมๆอะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android เก้า Android สิบ ขึ้นไปอะไรอย่างเนี้ย มันจะ wipe ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้ แต่ตัวนี้มันสุดที่แค่ Android เก้า เอ แปดสาม มัน wipe ไม่ได้ต้องใช้คอมสั่ง wipe นะครับ แล้วก็อ่าผมจะบอก พอมือถือขึ้นมา รุ่นอื่นๆก็ทำได้นะครับ ไม่ใช่แค่ เอ แปดสาม นะครับท่านผู้ชม เอ้ยไม่ใช่แปดเก้าเก้าเบอร์เบอร์แปดหนึ่งสามนี่สี่เหลี่ยม โอเค เดี๋ยวระหว่างที่รอเขากดนะครับ อันนี้มันผ่านแล้วแหละ ถ้าถึงหน้านี้นะครับ แล้วเราก็สามไปแล้ว ผ่านแล้วนะครับ ผมก็จะให้ดูว่ามันทำรุ่นไหนได้บ้างนะผู้ชม มันทำได้เยอะนะครับ แบบเยอะมากนะครับ แบบมีหมด Acer อะไร อันนี้คือแบรนด์ต่างๆนะครับ แบรนด์ต่างๆ มันอาจจะไม่ติดเครื่องบ้านเรานะครับ เพราะว่าโปรแกรมพวกนี้มันขายทั่วโลกนะครับ มีหมด อันนี้คือคือแบรนด์มือถือนะครับ แบรนด์มือถือ ผู้ชมดู มันเรียงตามตัวอักษรนะครับ เอ แปดสาม เราก็ผ่านแล้ว ส่งงานนะครับ เป็นแบบนี้ ผ่านแล้วนะครับ จบงานแล้ว ทีนี้เราจะให้ดูรุ่นว่ามีรุ่นไหนบ้าง อันนี้เป็นรุ่นหมดนะครับ รุ่นแบรนด์ก็คือรุ่น โมเดลก็คือชื่อของตัวเครื่องนะครับ เช่นเมื่อกี้เราปลด OPPO มันก็จะอยู่ในหมวดของ OPPO นะครับ คือแบบเครื่องจงเครื่องจีนอะไรเราก็ใส่ใจรายละเอียดนะครับ โปรแกรมพวกนี้ นี่ OPPO มี OnePlus ด้วย นี่ก็เป็น OPPO นะครับ ทั้งหมดเยอะ อันนี้ก็คือในเซตของ MediaTek นะครับ ถ้าจะดูเซต Qualcomm ก็ต้องไปเปิดที่โปรแกรมนะครับ เซต Snapdragon นี่เป็น OnePlus OnePlus มีแค่รุ่นเดียวอัปเดต OnePlus ส่วนมากมันไม่ค่อยใช้ เอ็ม ที เค ครับ มันไปใช้ Snap ถ้าจะดู OnePlus Snapdragon ก็ต้องไปเปิดตัวนี้ นี่ Qualcomm Module นะครับ Qualcomm Snapdragon โอ้ยกล้องเบอร์ นี่นะครับ Qualcomm เยอะนะครับ ทำได้หลายรุ่น หลายยี่ห้อ นี่รุ่นอะไร โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ แนวทาง